สวัสดีครับ ผมช้างมาตังคะ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาดูสวนทุเรียนของลุงคนหนึ่งที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ปลูกตั้งแต่ปี ห้าเก้า ได้เก็บผลผลิต แล้วนะครับ ผมอยากให้ดูทุเรียนต้นนี้ครับ มีความสูงประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ดูร่องรอย ของบาดแผลนะครับ หนอนเจาะลำต้น ครับ มีจนถึง เกือบถึงยอดเลยนะครับ นี่ครับแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งโดนทำลายหนักมาก ครับ สิ่งที่เราต้องระวัง คือด้วงหนวดยาว บาหนามนะครับจะมาวางไข่ แล้วก็ตัวอ่อน มีอายุตั้ง เจ็ดแปด เดือนนะครับ จะกัดกินเปลือก ต้นทุเรียนทำให้ทุเรียน ยืนตายนะครับ หรือไม่ก็หยุดการเจริญเติบโต นี่ครับ กว่าจะมาเป็นทุเรียนต้นที่ สูงใหญ่นะครับให้ผลผลิต เราต้องใส่ใจ มากเป็นพิเศษครับ ต้องเดินสำรวจในแต่ละเช้าแต่ละเช้านะครับ มาดูอีกโรคหนึ่งนะครับที่ผมพบในสวนของลุง คือจุดสนิม ครับ โรคราสนิมครับ ที่เกิดขึ้นกับใบทุเรียน เนี่ยครับ เยอะมากครับ นี่ครับ วิธีการกำจัดนะครับ ก็ใช้ คอปเปอร์ออกไซด์นะครับหรือว่าคอปเปอร์ออกซีไฮดรอกไซด์นะครับ สามารถกำจัดได้ สำหรับทุเรียนที่โตนะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับแต่ถ้า เป็นกับทุเรียนต้นที่ ยังมีอายุไม่มากนะครับต้องใช้ใบในการปรุงอาหาร ก็จะทำให้การเจริญเติบโตช้าลง นะครับ นี่ครับ เยอะมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ